ไปก่อนหน้านี้นะครับว่าสโมสรเชลซีเนี่ยต้องการที่จะขายคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูออกไปเพื่อเซ็นสัญญากับกองหน้ารายใหม่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวของเอ็นคุนคูนะครับตั้งแต่เล่นมาเนี่ยนะครับสิบเจ็ดเกมเนี่ย เขาเป็นตัวสำรองส่วนใหญ่นะครับได้เล่นแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นาทีในยุคของเอนโซมาเลสกา และส่งผลต่อการตัดสินใจติดทีมชาติด้วยนะคือที่การติดทีมชาติการติดทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ย มันก็จะลำบาก ทีนี้ในรายงานจากมิกบราวน์นะครับเป็นนักข่าวเนี่ยเขาบอกว่า ตอนนี้เอ็นคุนคูเนี่ยยังคงเป็นเป้าหมายของรูเบนอาโมริมที่สมบูรณ์แบบ เพราะว่าสไตล์การเล่นฟุตบอลของเอ็นคุนคูเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับไลซิก ไลไลซิกเล่นระบบการโจมตีสามคน นั่นก็หมายความว่ามิกบราวน์ก็มองว่าถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนายมิกบราวน์เนี่ยกล่าวในฟุตบอลอินไซเดอร์นะ ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเลือกที่จะเซ็นสัญญา